มาที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะคะ สถานศึกษาในจังหวัดขอนแก่น 8 หน่วยงานหลักค่ะ ได้ร่วมรับฟังการประชุมรับทราบ แนวทางการดำเนินกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย รณรงค์การเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร ในระดับพื้นที่เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการอบรม ได้กลับไปถ่ายทอดให้คุณครู ให้ผู้บริหารสถานศึกษาออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ ที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนขามแก่นนครจังหวัดขอนแก่นค่ะ นายรัชพรวรรณคำ ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วม รับการประชุมรับทราบแนวทางการดำเนินกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย รณรงค์การเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรในระดับจังหวัด ขออภัยค่ะในระดับพื้นที่ โดยมีนายวัชระศรีสาร ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดขอนแก่น และคณะครูร่วมรับฟัง มีผู้เข้าร่วมรับฟัง 8 หน่วยงาน ทั้งหมดจำนวน 530 คนค่ะ
ท่านศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นนะคะบอกว่าเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมกลับไปถ่ายทอดให้คุณครูให้ผู้บริหารสถานศึกษาให้นักเรียนและให้ญาติพี่น้องในพื้นที่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะช่วยกันรณรงค์ให้มากๆนะคะคิดว่าประชาธิปไตยอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนไปฟังเสียงของท่านศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
โดยวัตถุประสงค์หลักๆก็คือ1นะครับเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ ในระบอบประชาธิปไตยที่ มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข2ก็คือเพื่อให้คนที่เข้ารับการอบรม กลับไปถ่ายทอด ให้คุณครูให้ผู้บริหารสถานศึกษาให้นักเรียน ให้ญาติญาติให้ผู้ปกครองนะครับในพื้นที่นะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้ให้ได้จำนวนมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นเราเป็นจังหวัดใหญ่นะครับช่วยกันรณรงค์ช่วยกันนะครับทุกฝ่ายนะครับ